มาเด้อพี่น้องมาแกะปูกะตอย ปูกะตอย ปูน้อย ปูกะตอย เห็นบ่ น้อยๆ ไข่ล่ะ น้อยเพิ่น แกะเฮ็ดยำน้ำปลาร้าเบิ่ง ปูกะตอยตัวเล็กๆ น้อยๆ สิแกะเด้อบาดนี้ อันนี้แกะแล้ว แกะแล้วแต่ยังบ่พอดอก แกะอีก เนื้อขาวจนพูน แกะออกละ มาเด้อพี่น้อง มากินยำปูกะตอย ปูกะตอยน้ำปลาร้าเด้อพี่น้องเด้อ กินมาเบิดซุปูแล้ว จะกินปูอันนี้ แซ่บ กินปูน้อย ปูกะตอย หาแนวแปลกๆ มากิน จักหน่อยก็สิไปขุดปูนามาเฮ็ดเด้บัดนี้ แซ่บเด้พี่น้อง ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ จั่งซี้ แต่ว่าเฮ็ดบ่เผ็ดปานใด กินเผ็ดบ่ได้ หมอบ่ให้กินเผ็ด โตน้อยมันก็แซ่บ แต่เนื้อมันหลายหลาย มันฮ้อนเลยออกมานั่งข้างนอก มาเด้อ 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 วันนี้กินปูน้อย ปูน้อย ปูน้อยแซ่บเด้อ แป้งน้อย อยู่บ้านเขาเอิ้นแป้งขี้ไก่ มาเด้อมัน กินนำกัน นั่งเบิ่งดอกไม้อยู่หน้าบ้านนำ ดอกไม้บ้านเขาเจ้า บ้านเจ้าของมีแต่ผัก ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้อง รสคนบึงกาฬอีสานพาม่วนคือเก่าเนาะ เพิ่นเบิ่งใหม่เบิ่งเก่า เนื้อมันหลายหลาย แซ่บพี่น้องแซ่บ เฮ็ดเบิ่งเด้อ ปูน้อยๆ นี่ก็ได้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้อง รสคนบึงกาฬอีสานพาม่วนคือเก่าเนาะ